เด็กชายสี่ครับนะก็มาลาปู่ นะครับ ก็ได้คุยบางส่วนกับลุงแล้ว เดี๋ยวมาลาป้าคำใสนะครับสี่ครับนะเราเมื่อกี้ผมไปจุดธูป ลาของปู่แล้ว สวัสดี
โอ้
ยังไงสบายดีก็หน่อย
คิดถึงวะ มากเลย
มาลาผู้หลักผู้ใหญ่สินะมาลาลุงมาลาป้า
จ้ะก็
กลับไปเมืองกาญ
กลับไปเมืองกาญละ
ครับผมไปทำ
แม่น่ะเปิดดูที่ขายผ้าขายถ้าขายไม่หมดเราไม่กลับบ้าน แม่ร้องไห้ <laughs> พอฝืนว่าอ้าวดู
แกงกับบ่ม
ทำไมีดูบ่อยแท้ก็คิดถึง
คิดถึงก็เลยมากลับ
ชิมไหม
ก็โชคดีนะลูกนะ
อะไรอ่ะ
มะม่วง
โชคดีทั้งขาไปและขากลับ
เดี๋ยวให้เดี๋ยว อวยพรหน่อยเดี๋ยวอวยพรหน่อย
อันนี้ มะม่วงป่าอันนี้มะม่วงเบาจากสวน
จ้า
เปรี้ยวไหมเนี่ยสามมน
เดี๋ยว
เปรี้ยวค่ะสุดๆ
แม่ก็คิดถึงเหมือนกันเด้อทุกคนคิดถึงอยู่ด้วย
เดี๋ยว
ไงสบายดีเดี๋ยวคุยก่อนสบายดี
กัน
สุดๆสบายดีมากๆละทาง
ก็
ก็ไปอยู่กับน้องแป้ง
โลกละทางโลก
วันนี้พี่มาลาก็ฝากดูแลลุงป้าด้วยนะ
จ้า
ก็เดี๋ยวพี่ก็กลับไป รอให้เรื่องมันเงียบๆให้เรื่องมัน
ไม่เป็นไรเราโทรหากันได้อยู่
โทรกันได้อยู่เนาะ
คุยกันได้
ก่อนตอนนี้ก็เมื่อกี้ลาลุงแล้วแหละลุงบอกให้รอป้าแกบอกให้รอลาป้าหน่อย
อืม
ไม่รู้ว่าแกมีเรื่องอะไรจะคุย
จ้า
นะก็ช่วงนี้ก็ กลับไปทำภารกิจ นะทำงานของ
ใช่
ก็ขอให้สำเร็จทุก
เรา
เนาะ
หน้าที่การงานการเงินค่ะ
สาธุสาธุสาธุ
มีอะไรเราโทรหากันได้ตลอดเวลา
เราไว้ยามคิดถึงเราค่อยมาหากัน
จ้า
ไว้มีงานมันเกิดลุงงานปู่เราค่อยเข้ามา
จ้า
นะครับเอาไว้
คิดถึงตลอดนั่นแหละเนาะ
แต่ ไม่ทิ้งลุงป้าไปไหนหรอกก็อยู่ตรงนี้แหละครับนะ
ไม่ทิ้งพวกหนูก็ไม่ทิ้งพวกหนูแค่ไปนอนอยู่สวนเฉย
ใช่ครับ
อันนี้ก็เหนื่อยก็อาจจะกลับไปนอนอยู่บ้าน
อืม
บ้านนะ
อ่า
เนาะ
จะไปไหน โอ้อร่อยมากเลย
เราทิ้งกันไม่ได้มาตรงนี้แล้วเรามาไกลแล้วลูก
ใช่
เราเดินทางด้วยกันมาเหนื่อยลำบากล้มลุกคลุกคลาน
เรือลอยอยู่กลางทะเลแล้วจะไปลงได้ไง
นะครับ
ลงก็จมสิ
นั่นแหละ เ
เนาะ
ถ้าเราถอยหลังไม่ได้อยู่แล้วเรา
ราขึ้นหลังเสือแล้วถอยหลังไม่
ใช่
ถอยหลังไม่ได้เรา
ได้ลูก
ใช่
ก็
ท้อแต่อย่าถอยฮะ
อืม
นี่ก็เป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งที่ผมนับถือนะช่วงที่อยู่ตรงนี้นะครับก็ขอบคุณบ้าคำใสเนาะ
น้องมนก็เหมือนกัน
น่าชิมไหม
ลองชิมดิเอาให้ป้าใสชิมเรา
โอ้แม่แก่แล้วก็จะกินอยู่บ่ลูก
แต่อร่อยอยู่นะสามมน
อร่อย อร่อยไหม
ก็ฝากดันช่องเลยนะช่องใหม่
กดแล้ว
<laughs> ฮะ
กดแล้ว
ฝากดันช่องเลยนะช่องใหม่ต้องบอกจะได้วีสองก็
จ้า จ้า จ้า
อาจจะไปดูคลิปล่องพงล่องแพ
อยากไปด้วย
ไปบางการลุงบอกว่า
เคยไปแล้วเมืองกาญอ่ะแม่ทำงานไทยสมุทรไปเที่ยวลงเรือ
เมื่อกี้บอกลุงว่า
ลงแพ
มีโอกาสก็ไปเที่ยวหาผมบ้างนะลุงบอกว่าไปแน่นอน
อยากไปอ่ะ
ลุงพลบอกว่าไปแน่นอน
อยากไปล่องแพเนาะแม่เนาะ
ไปล่องแพ
เออลงแพอุ้ยสนุก
ก็ เราให้ทุกอย่างมันจบแล้วเราก็ไปเที่ยวกัน
ร้องเพลงอะไร
ค่ะ
แต่เมื่อกี้ลุงรับปากกับพี่แล้วว่าแกจะไป
จ้า
แน่นอนครับพวกนี้
คำมั่นสัญญาไปแน่นอนไปด้วย
นะ
ก็อยู่นี่ก็ ดูแลลุงดูแลป้าแทนด้วยเนาะ
จ้ะ
แล้วผมก็จะดูคลิปแถวนี้ที่คิดถึงก็คือดูคลิปลุงคลิปป้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
นะครับก็ป้าคำใสเป็นผู้ใหญ่ที่ผมนับถือวันนั้นก็ไปกกอกไปผูกข้อไม้ข้อมือยายอุ่นผูกข้อไม้ข้อมือให้ก็ มันก็เป็นกำลังใจที่ดีเนาะ
โอ้ยอันนี้แม่ฝ้ายอันนั้นมันอยู่กกอกนู้น ฝ้ายที่พ่อคนไปบอก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คือเดี๋ยว
เดี๋ยวจะให้พร
จะให้พอเดี๋ยวจะพักโมกลับแล้ว
แบบนี้ไปให้ลุงนะ
โอเคโอเคจะ
จ้าเป็นกำลังใจที่ให้
เดี๋ยวขอคุยกับป้าไปนั่งคุยกับป้าคำใสหน่อย
ไป
ป้าคำใสก็เป็นแม่ผู้ใหญ่ที่ผมนับถือแล้วเวลา
ก็
กลับไปลามาไหว้นะไอ้ทีครับผมก็มาลาแม่ป้าคำใส
นั่งก่อนลูกนั่งนั่ง
นะสิ
โอ้ยมัน
ร้อนใช่เนาะ
เข้าไปทางนี้มา
เข้าไหน
เข้าทางนี้มันร้อนนะลูก
มาบุกร้านป้าคำใส
แม่ก็คิดถึงนะอย่าว่าแม่ไม่คิดถึงเด้อ
ครับ
โอ้พ่อฟื้นนี่ก็บอกว่า
อืม
อะไรเนาะ
แล้ว พี่เสือไปไหนอะแม่
พี่เสือก็ไปทำงานแล้วไปแม่เขา
อืม มาแม่เขา
แม่เขาป่วยแล้วเขาก็ไป
อืม
อ้าวเข้ามานั่งนี่
นี่ครับมาเยี่ยมป้าคำใสร้านป้าคำใส
อ้าวนั่งตรงนี้ลูก
ท่านใดสนใจผ้ามาเสื้อผงเสื้อผ้าก็นี่เบอร์โทรนี่ นะครับเบอร์โทร
อย่าเพิ่งว่าเลยเราคิดถึงว่า
มาคุยกับป้าคำใสหน่อยพอดีลุงให้นะคุณลุงให้ไลฟ์สดก็เลยตั้งกล้องไว้ที่นู่นก็เลยมา
โอ้ยขากล้องแม่ก็แม่ดาเอาไป
ทำคลิป นะ
นะ
นั่งนี่ก่อน นั่งนี่ จะให้ป้าคำใสอวยพรก่อนเนาะเราเป็นเด็กเราก็ต้องไปลามาไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่เมื่อกี้ผมไปลาองค์ปู่แล้ว
จ้าจะอวยพรให้ลูก นั่นแหละก็
นะครับไปบอกปู่ว่าผมขอ ไปดำรงชีวิตเดี๋ยวให้คดีจบให้ทุกอย่างจบแล้วผมจะกลับมา
เฮ้ยแม่ก็เหนื่อยเนาะ
นะครับ มีอะไรไหมป้า
แม่ก็เพิ่งมาจากนู่นจากบ้านห้วยน้ำเที่ยงนะ แล้วก็แม่จะอวยพรให้ลูกเด้อก็
อืม ครับ
สาธุสาธุนะคะ ช่องค่อยบอกเจ้าแล้วเดี๋ยวนี้เปลี่ยนช่องอะไรลูก
เขาบอกจะแล้ว V2
ค่อยบอกเจ้าแล้ว V2 นะคะ
จะแล้ว V2 ครับ
ก็นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอให้ท่านปู่ปาริจิตนาคราชท่านปู่ยศสุวรรณแม่โสระพีโสรดาเจ้านางสองพี่น้องปู่ดำปู่ทองปู่จำลองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในนาลุงพลนี้16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14เมืองบาดาลแผ่นดินแผ่นน้ำแผ่นหญ้าแผ่นฟ้าพระอาทิตย์ที่ส่องแสงทั่วโลกนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอให้มาปกปักรักษาณที ช่องค่อยบอกเจ้าแล้วเนาะ ช่องค่อยบอกเจ้าแล้ว2นะ
ครับ V2
V2 นะคะช่องค่อยบอกเจ้าแล้ว V2 ขอให้นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอให้เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานการเงินแล้วก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงปกปักรักษาเขาเขาคิดอะไรก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาหน้าที่การงานการเงินก็ขอให้ลื่นให้ไหลอย่าได้ขัดได้ข้อง ขอให้นอนหลับขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นขอให้ได้เงินแสนเก่งแขนไปมาขอให้ได้เงินล้านคานเข้ากระเป๋าทุกวันทุกวันตลอดปีตลอดไป ขอให้หันซ้ายเงินมาหันขวาเงินเข้าเป็นเจ้าเงินล้าน ขอให้เงินไหลนองทองไหลมาหนี้ไหลหนีเศรษฐีร้อยล้าน มือสองข้างนาทีหยิบจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทอง ปากน้อยๆพูดอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทอง สี่ทิศสามทางเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยไร้กังวลให้เงินเข้าเหมือนหาฝน อย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใคร ขอให้เฮงตลอดปีตลอดไป ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งปานฟ้ากล้าปานตะวัน ตลอดปีตลอดไปด้วยเทิน
สาธุสาธุนี่ครับเป็นคำอวยพรจาก
นะคะ คำใสนะคะ
สายแม่คำใสสินะ
ขอให้เจริญครอบครัวของคุณขอให้อบอุ่น
ก็เป็นเหมือนผู้เฒ่าผู้แก่
ไปด้วยทรัพย์สินเงินทองและความรักตลอดปีตลอดไปนะลูก คือไปแล้วก็อย่าไปรับไปเลย
อืม
คือเวลามีเวลาว่างเป็นการเป็นงานก็ให้มาพบกัน
ครับ
เนาะแม่ก็คิดถึงคิดถึงทุกคนนั่นแหละที่จากไปเราเคยทุกข์ เราเคยล้มลุกคลุกคลานด้วยกันลูก
ครับ
อะไรใคร
โทรศัพท์มาคุยกับจิ๊กโก๋หน่อย
ครับผม
ก็มานานๆแก๊ง500เจอกันแล้ว
ครับ คิดถึงนะนี่นะ
คิดถึงก่อนหน่อย
อุ้ยจะลอง <laughs> ไปครับ
ก่อนหน่อย น้องชายผมนะครับน้องชายผมนะครับก็เตือนผมตลอดเวลาผม อยู่กรุงเทพน้องก็จะไลน์มาเตือนแล้วก็ไลน์มาให้กำลังใจผมตลอดนะครับผมไม่เคยลืมแก๊ง500แม้บ่าวมืดชิดปากแปรผมไม่เคยลืมน้องๆเลยนะครับก็จะเก็บน้องๆไว้ในความทรงจำ
ครับ ครับ
งาน
เก็บไว้ทำไมเราอยู่ด้วยกันโอ้ยเก็บไว้ในความทรงจำ
ได้คือไม่ใช่คือเราจะมาผมจะมาผมคุยกับลุงแล้วว่าผมจะมาช่วงวันเกิดลุงงานองค์ปู่
อ่า
งานวันเกิดป้าก็จะมาในช่วงเทศกาลนะครับช่วงปกติพี่ก็ทำงานของพี่ไป
ครับ อืม
นะครับเมื่อกี้ก็ได้คุยกับลุงเบื้องต้นเมื่อกี้ก็จะลาลุงกลับลุงบอกให้อยู่ก่อนรอป้าก่อน
ครับ
ก็เลยว่าจะรอป้าก่อนแล้วก็ป้ามาก็จะคุยกับป้านะครับแล้วก็จะกลับ
ใช่ครับคุย
แล้วก็ขอบคุณน้องชายมากๆที่เข้าไปคอมเมนต์เวลาพี่ไลฟ์สดให้กำลังใจ
ครับ
นะครับอย่างน้อยก็มีจิ๊กโก๋เนี่ยนะครับที่ไลน์ให้กำลังใจตลอดนะครับเนาะขอบคุณน้องมากเดี๋ยวเราไปรอ
<chuckles> ครับ
ดูคลิปส่งท้ายของเรา3คนบ่าวมืดจิ๊กโก๋นะครับนะแก๊ง 500ขาดชิดนะครับชิดก็กลับไปทำ
<chuckles> ครับ สวนบ้านของตัวเอง
สวนของตัวเองนะครับเนาะ
ครับ
ก็ไปเดี๋ยวเราไปดูไปหาลุงกันครับ
ครับ